สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยๆน้องก้อยรับสายจ้าบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าพี่จ๋ากระถางห้ากระถางหกกระถางสี่ไม่ค่อยจะมีอยากไปกระถางสี่มันไม่มีใช่ไหมส่วนมากผมลงฟอร์มกระถางห้ากระถางหกครับพี่เพราะว่าไม้สวยใหญ่โตไวนะพี่เนาะรากเขาได้เดินดีเดินดีอ่ะ เริ่มมาที่อะไรกันดีเอ่ยอ่ะรัตนรุ่งเรืองก่อนแล้วกันพี่หน้าสวย ด่างแจ่มๆจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วรัตนรุ่งเรืองนะครับผมรัตนรุ่งเรืองเนาะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สามร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่รัตนรุ่งเรืองบอกเลยว่าตรงนี้แดงเดือดครับพี่ไม้ด่างแดงสวยๆกันเลย ถัดมาตรงนี้ บอนกาบกันหน่อยครับพี่บอนกาบบอนกาบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมณีเมฆลาครับมณีเมฆลานี่ด่างชมพูใบนี้ฮาร์ปเคิง สี่ร้อยห้าสิบจ้ะมณีเมฆลานะครับผม นี่บอนกาบด่างชมพู หวานหวานทุกกำลังเพาะกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบมณีเมฆลานะจ๊ะวางคู่อยู่กับมณีล้อมเพชรครับพี่หน้าแจ่มแจ่มอ่าต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่ะต้นนี้เอาเอาไปต้นที่หนึ่งแล้วกันมีโทรมาแจ้งได้เลยพี่แจ้งเป็นต้นได้เลยนะว่าจะเอาต้นไหนบางทีไม่ได้แคปรูปมาใช่ไหมแต่ว่าจำได้ว่าต้นนี้มันอยู่ต้นที่เท่าไหร่ แจ้งได้เลยครับพี่มณีล้อมเพชรต้นที่หนึ่งมณีล้อมเพชรต้นที่สี่อะไรก็ว่านไปเนาะอ่ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้หน้า original นะจ๊ะหน้า original หน้าดั้งเดิมสวยๆเลยจ้ะมณีล้อมเพชรต้นที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเนาะนี่สวยๆทุกต้นแน่นอนจ้ะต้นที่สองมณีล้อมเพชรต้นที่สองสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ มณีล้อมเพชรต้นที่สองเนาะโอ้ยจำจัด สวย หวานเด็ดเสียบตาเสียบตามณีล้อมเพชรต้นที่สามครับ ต้นที่สามสวยว้าวุ่นกันแน่นอนแบบนี้อ่า อะไรนะวลีเด็ดวลีเด็ดของตอนนี้ครับพี่ไอเราก็สวยซะด้วยใช่ไหม ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียวกัน อ่ามณีล้อมเพชรต้นที่สี่มณีล้อมเพชรต้นที่สี่ครับพี่มณีล้อมเพชรต้นที่สี่ สวยๆเลยจ้ะนี่มณีล้อมเพชรต้นที่สี่นะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบทุกต้นเลยจ้ะหน้าสวยๆถัดมาแดงๆด้านนี้เป็น เพชรพระนครนะพี่เพชรพระนครโอ้โห สวยแจ่มกระถางหกเลยเนี่ยกระถางหกเลยบางทีผมผมบอกแล้วห้าหมด ห้าจุดสอง ห้าจุดห้า หมดลงหกครับพี่แต่ไม้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นครับไม้ไซส์ใหญ่เนาะนี่เนาะอ่ะ นี่เพชรพระนครสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจะด่างแดงสวยๆอ่ะต้นที่หนึ่งครับพี่เพชรพระนครต้นที่หนึ่ง เพชรพระนครต้นที่สองเพชรพระนครต้นที่สองนี่เห็นไหมด่างตั้งแต่ใบเบี้ยนะครับด่างทุกใบครับพี่ด่างทุกใบฟอร์มสวยๆด่างทุกใบ เพชรพระนครต้นที่สามนี่หลอดใหม่ ถ้าแบบนี้ครับพี่ ดูไม้ด่างดูง่ายแบบนี้ถ้าแบบนี้คือ half ครึ่งครับใบขวาแดงซ้ายเขียวซ้ายนี่คือยังม้วนออกไม่สุดนะพี่ดูดูง่ายแบบนี้ครับถ้าถ้าดูไม้ด่างเนาะ แบบนี้คือออกมา half ครึ่งครับ half ครึ่งคือ half แบบนี้นี่แบบนี้ อ่าวันนี้เราเพชรเอ่อเพชรเพชรพระนครต้นที่สามนะครับสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจากกระถางหกนิ้วเพชรพระนครต้นที่สี่ นี่สวยเด็ดสวยแจ่มอีกแล้วด่างตั้งแต่ใบเบี้ยใบล่างนะครับผมด่างทุกใบไม่มีหลุดจ้ะสวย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  นี่ เพชรพระนครต้นที่ห้าโอ้ย สวยเด็ดสวยแจ่มนี่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ สวยสวยเพชรพระนครต้นที่หกครับพี่ สวยเด็ดต้นใหญ่จ้ะกระถางหกนิ้วเพชรพระนครต้นที่เจ็ดจ้ะ นี่นี่ก็สวยแจ่มเช่นกัน สี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วทุกต้นจ้าเพชรพระนครเนาะอ่าถัดมาเป็นโวกันหน่อยครับพี่โวเคโนโวเคโน นี่ พื้นใบน้ำตาลแดงหน้าดั้งเดิมเข้มๆแบบนี้เลยครับพี่ แม่พันธุ์คัดเฉพาะจ้ะ มันจะมีหน้าที่ออกเอ่อเขียวก็มีนะพี่เนาะเป็นเป็นเขียวเขียวแดง อันนี้คือหน้าออกใบพื้นใบน้ำตาลแดงครับพี่ตัดเข้มๆแบบนี้สวยมากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่โวเคโนสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ นี่ต้นอ่ะโวเคโนต้นที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบครับผมโวเคโน ต้นที่สองครับพี่อันนี้คือผ่าพร้อมกันปลูกพร้อมกันนะครับกระถาง ห้าจุดห้า เนาะต้นที่สอง โวเคโนต้นที่สาม ต้นที่สามครับพี่นี่ถ้าไม่จำต้นก็แคปได้นะพี่ผมจำได้อยู่เนาะผมจำหน้าไม้ได้อยู่แคปมาได้เลยจ้ะหรือว่าถ้าไม่แคปก็ บอกบอกเลขที่ต้นได้อ่า โวเคโนต้นที่ห้าเอ้ยต้นที่สี่ต้นที่สี่ครับพี่ต้นที่สี่ต้นที่สี่นี่เมื่อกี้ต้นที่สามเนาะต้นที่สี่ ต้นที่ห้าครับพี่ต้นที่ห้า โหหลอดแป่นเลย ต้นที่หก นี่ half ครึ่ง half ครึ่ง ต้นที่เจ็ดครับพี่ต้นที่เจ็ดต้นที่เจ็ดกระถาง ห้าจุดห้า เท่ากันนะครับต้นที่แปด half ครึ่งเช่นกันและโวเคโน ต้นที่เก้าอ่าเลขมงคลจัดไปครับพี่ <laughs> เลขเก้าเลขเก้าแล้วนี่เองสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วโวเคโน สวยสวย นี่สวยสวยแจ่มสถานสวงกันเลยอันนี้ กระถางหกครับพี่ไม้ป้ายชมพูแบบว่า นุ่มๆชมพูอ่อนอ่าชื่อว่าชื่อว่าชื่อว่า มหาราชครับมหาราชอ่ามันจะมีมหาชัยนะมีกับมหาราชอันนี้มหาราชนะจ๊ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว มหาราช ป้ายสวยๆไม้เก่าป้ายสวยมากจ้ะ มหาราชหกนิ้ว อ่า มหาราช สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสองร้อย ฮะ สายตั้งแม่สายตั้งแม่สายตั้งแม่เขาบอกสายตั้งแม่อ่ะน้องก้อยบอกสายตั้งแม่นะพี่นี่ พี่เรียกฝ่ามือใหญ่นะมีหกนิ้วนี่คือล้นนะหกนิ้วนี่คือล้นนะมหาราชสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองครับพี่มหาราชและต้นที่สาม ต้นที่สี่ครับพี่ต้นที่สี่อ่า มหาราชฟอร์มหกนิ้วสวยๆจ้ะ ด้านนี้สาวนครชัยศรีต้นใหญ่ไม้หน่อ มี ห้าต้นอ่ะนับไปพี่ต้นที่หนึ่งนี่ไซส์ใหญ่อันนี้คือไม้หน่อนะพี่ไม้หน่อนี่คือไซส์แม่พันธุ์ละใหญ่มากหกนิ้วต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่หน้าชมพูทองสวยครับพี่ไม้หน่อสาวนครชัยศรีหนึ่งพันบาทจ้ะ หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทเนี่ย ไม้หน่อต้นใหญ่หน้าสวย จึ้งจึ้งแบบนี้นะครับพี่หน้าสวยจึ้งจึ้งนี่ใบ
สาวพันหน้า
ใบเท่าฝ่ามือครับพี่ใบเท่าฝ่ามือไม้หน่อสาวนครชัยศรีนะต้นที่หนึ่ง ต้นละพันนะพี่ต้นละหนึ่งพันบาทเนาะกระถางหกนิ้วอ่ะหน่อทุกต้นครับพี่ ต้นที่สองชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นนะครับพี่เนาะ ฉายาไม้พันหน้าสาวนครชัยศรีหกนิ้ว หกนิ้วใบเท่าฝ่ามือทุกต้นนะพี่ไม้หน่อใหญ่ๆอันนี้จริงๆฟอร์มไว้ตั้งแม่นะครับฟอร์มไว้ตั้งแม่เนาะเอาออกมาแบ่งเอาออกมาแบ่งให้พี่ ไม้หน่อสาวนครชัยศรีต้นที่สามครับพี่กระถางหกนิ้วเช่นกันต้นที่สาม หนึ่งพันบาทจ้ะหนึ่งพันทุกต้นอ่ะ ชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นนะครับพี่ต้นที่สี่ครับพี่ หน้าชมพูทองเนาะคือสวยทุกต้นจริงครับพี่ เลือกยากถ้าเลือกยากเอาไปหมดเลยนะเลือกยากต้องเอาไปหมดทุกต้นนะพี่อย่าอย่าลังเลอย่าเอาไว้ <laughs> ไม้หน่อสาวนครชัยศรีต้นที่สี่ครับพี่
เออ เขาแยกมาจากแม่เดียวกัน
และ สาวนครชัยศรีต้นที่ห้าครับพี่โอ้โห อันนี้คือแบบว่า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจริงๆต้นนี้ครับพี่คือทุกต้นที่พี่ห้าต้นนี้เนาะ เป็นแม่เดียวกันหมดนะครับเป็นแม่เดียวกันที่แยกหน่อมาด้วยกันทั้งหมดนะครับพี่ตอนนั้นมันเป็นกอใหญ่เนาะแล้วก็แยกออกมา จะเอาไว้ตั้งแม่แล้วก็อันนี้เอามาแบ่งพี่ก่อนแล้วกันหน่อละหนึ่งพันบาทจากสาวนครชัยศรีต้นใหญ่ๆใบเท่าฝ่ามือหน้าสวยๆทุกต้นกันเลยจ้ะแจ้งต้นได้เลยเอาต้นไหนเนาะ อ่า ด้านนี้ สีเลือกงามสีเลือกงาม นี่ไซส์กระถางห้านิ้วครับพี่ไซส์ใหญ่ตั้งแม่เช่นกันอันนี้เริ่มกัดสีแล้วจ้ะ เจ็ดร้อยห้าสิบสีเลือกงามนี่เหลืองเหลืองป้ายเหลืองแจ่มแจ่มเม็ดสีเริ่มมานะครับผมนี่เห็นไหมเม็ดสีเริ่มมาแล้วครับพี่ นี่ ความสวยแบบว่าความสวยร่างทองอยู่ตรงนี้ครับเม็ดสีเม็ดสีสีเลิกงามนะเม็ดสีเริ่มมา กระถางห้านะมีฟอร์มใหญ่นี่เทียบจากฝ่ามือ
มีพี่พี่
ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อยากเห็นฟอร์มเต็มพ่อ
นะ
อันนี้ก่อนผ่า อ่ะ
อ่าถ้าใครอยากเห็นฟอร์มเต็มนะพี่ก่อนผ่า นี่ฟอร์มเต็มฟอร์มเต็ม
สวยมาก
ก่อนผ่าสวยมากอันนี้คือเนี่ยเห็นไหมพี่
อันนี้คือแม่พันธุ์ที่ผ่า
สีแดงๆนี่คือเม็ดสีนะครับเม็ดสีเนาะแล้วก็ด่างเหลืองด่างเหลืองหรือป้ายเหลืองที่เขาเรียกกันนะพี่เนาะนี่ เห็นไหมด่างเหลืองด่างเหลืองนี่หน้าแดงๆนี่คือเม็ดสีก็คือแดงๆเอ่อตรงตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะแดงขึ้นมาเรื่อยครับพี่เม็ดสีเนาะเนี่ยแบบนี้เลย
ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งสวย
เออยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแก่ยิ่งแจ่ม สวยมากนี่ต้นแม่เขานะพี่สีเลิกงามเนาะ ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบนะพี่ใหญ่ๆเม็ดสีเริ่มมาผมบอกเลยเม็ดสีมาอย่างต้นแม่ในรูปนะ สวยอลังการเด่นเด่นเด่นในตู้แน่นอนครับพี่เด่นเด่นแน่นอน มาทางด้านนี้ด้านนี้มี สีเลือกงามนี่เอาอันนี้ต้นนี้ก็กัดเม็ดเยอะครับพี่กัดเม็ดเยอะมากเห็นไหม เม็ดสีเริ่มมาแบบว่าทั่วทั้งใบแล้ว นี่ทั้งป้ายทั้งป้ายทั้งด่างทั้งเม็ดสีมาเนาะครบๆครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบจากสีเลิกงาม ใบนี้ก็แจ่มเห็นไหม หลอดไม้มาเห็นตั้งแต่หลังใบแล้วพี่เห็นเห็นตั้งแต่หลังใบมันจะมีไม้แค่บางต้นเท่านั้นที่มันดูความด่างจากหลังหลังใบไม่ได้นะพี่แต่ส่วนมากเราจะดูตั้งแต่หลังใบเนาะ อันนี้กระถางหกนิ้วเป็นลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าตัวนี้ ลูกไม้ผ่านะครับหน้าด่างขาวเหลือง ใบนี้ใบใหม่ด่างเหลืองเหลืองครับคือมีทั้งเหลืองทั้งขาวแล้วก็มีเม็ดแดงเริ่มมานะพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้ว ลูกไม้ผ่าด่างขาวเหลืองนะครับด่างขาวเหลืองแล้วก็ต้นนี้ด่างชมพูเป็นลูกไม้ผ่าเช่นกันครับ ลูกไม้ผ่า ขาวชมพูสองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบกระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วลูกไม้ผ่าหน้าชมพูขอบใบขาวนะครับขอบใบขาวด่างชมพูเนาะสองร้อยห้าสิบจ้ะ ตรงนี้มีมณีล้อมเพชรแจ่มๆด้วยโอ้มณีล้อมเพชรหน้า original ดั้งเดิมนะพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชร หน้าแจ่มๆ จะแคบจะเลือกต้นหรือจะให้พ่อค้าเลือกให้ก็ได้นะครับพี่คัดสวยๆให้แน่นอนรับประกันจ้ะ นี่ สวยๆพี่ๆเอาไปขี้เลขี้เลเก็บไว้ทางนี้ <laughs> อ่ะกระถางห้านิ้วครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมสี่ร้อยห้าสิบสวยๆจ้ะอันนี้อีกมุมหนึ่งของสาวนครชัยศรีไม้หน่อ กระถางหกต้นละพันนะพี่นี่ ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ไม้แยกหน่อ ใหญ่หน้าสวยที่คัดไว้ทำแม่พันธุ์เอามาแบ่งให้พี่ๆ ไปเลี้ยงกันสวยๆสำหรับคนที่ไม่คือถ้าเอาใครไม่ชอบไม้เล็กนะพี่ชอบไม้ไซส์ใหญ่แบบนี้ก็จัดไปเลยครับพี่ มีหัวมีเขี้ยวจ้ะเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเพราะว่าไม้หน่อมีเขี้ยวติดมาอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยงอีกหน่อยก็ได้หน่อเข้ามาแล้วเนาะ ด้านนี้ เจ้าล้านช้างครับพี่เจ้าล้านช้างต้องบอกว่าฟอร์มกอ ฟอร์มกอ นี่มีหลายต้นมาก <laughs> หลายต้นมากเป็นกอเป็นกอ เป็นกอนี่ เจ้าร้านช้างเจ้าล้านช้าง ฟอร์ม กอเดี๋ยวนะ แล้วก็ต้นนี้ก็ฟอร์มกอเช่นกันครับพี่ อันนี้สองต้นเดี๋ยวต้นเมื่อกี้น่าจะสามต้นใช่ไหมต้นนี้น่าจะสามเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกอันนี้ก็สองอ่ะเจ้าล้านช้างต้นละสามร้อยจ้ะกระถางหกนิ้วครับพี่ฟอร์มกอสามอันนี้สามแล้วก็มีสอง เดี๋ยวต้นจะใหญ่กว่านี่แล้วก็มีสองต้นในกระถางแล้วก็สองต้นครับพี่ฟอร์มกอทั้งเลยเจ้าล้านช้างครับพี่ ไม้ป้ายเก่าหายากสวยๆต้นละสามร้อยจ้ะเจ้าล้านช้างกระถาง หกนิ้วสวยๆจ้ามีอันนี้ห้าจุดห้านิ้วเนาะอันนี้หกนิ้วไม่ต่างกันนะพี่แค่กระถางผม หยิบอันไหนใส่อันนั้นเนาะไม้ฟอร์มฟอร์มไล่กันฟอร์มเดียวกันมณีมรกต หน้าด่างสวยหวานแจ่มจึ้งจึ้งจ้ากระถางห้านิ้วครับพี่ มณีมรกตสามร้อยบาทครับพี่ด่างสวยเทพมากต้นนี้ แจ่ม จริงๆแจ่มจริงๆแจ่มจริงๆมณีมรกตนะครับ อ่ะ แล้วก็มีสามนครชัยศรีครับพี่ อันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับ ชิ้นผ่าเนาะกระถางห้านิ้ว ชิ้นผ่านี่ ตัวละสามร้อยห้าสิบจ้ะมีหน้านี้ด่างขาวเหลืองทองนะครับพี่มีชมพูด้วยเออต้นนี้หลายหน้า ขาวชมพูเหลืองทอง แล้วก็อันนี้หน้าชมพูหน้าหวานนะพี่อันนี้คือชมพูจัดจ้านเลยต้นละสามร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะสามนครชัยศรีแล้วก็ต้นนี้แล้วก็มีต้นนี้นี่ เป็นชิ้นผ่านะครับนี่เป็นชิ้นผ่าเนาะสามนครชัยศรีหน้าหวานกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ บัว สวรรค์บัวสวรรค์จ้าถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกกันบัวหิมะไม่ป้ายก็ไม่สวยนะพี่เนาะมันก็จะขาวขาวขาวๆเฉยๆใช่ไหมมันต้องป้ายแดงแบบนี้จ้ะ ใบกลมป้ายแดงบัวสวรรค์กระถางห้านิ้วครับพี่สามร้อยบาทจ้ะ ป้ายแจ่มๆป้ายทุกใบป้ายทุกต้นจ้า ต้นละสามร้อยครับพี่ต้นนี้ก็แจ่มอันนี้ใบใหม่ ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี่ บัวสวรรค์ห้านิ้ว สามร้อยบาทจ้ะ สวยๆกันเลย แล้วก็มีเอาตัวนี้มีมหาราชสองร้อยห้าสิบนะครับพี่มหาราชเนาะ ต้นใหญ่ๆใส่แม่พันธุ์เช่นกัน ใหญ่มากแล้วก็ป้ายสวยป้ายแจ่มทุกใบเลยด้านนี้มีไม้ อ่าเขาจะเรียกว่า เป็นไม้กัดสีครับพี่ชื่อว่าปีกหงเนาะเป็นปีกหง จะกัด สีออกแดงแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะพี่ตอนโตเต็มวัยจะคล้ายๆสายพระเนตรเลยถ้าพี่นึกหน้าออกเนาะสายพระเนตรเล็กๆเขาจะเขียวอ่ะผมให้ดูนี่ตอนเล็กๆก็คือใบเบี้ยเขาเนาะเขาจะเขียวแบบนี้เหมือนอารมณ์เดียวกับสายพระเนตรเลยพี่ พอเริ่มใหญ่ใช่ไหมจะเริ่มกัดสีแดงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ยังกัดไม่สุดนะพี่ ถ้ากัดสุดกัดทั้งใบผมบอกเลยสวยมากสวยมากพอกับสายพระเนตรเลยครับอันนี้ชื่อว่าปีกหงส์นะครับพี่บีเห็นไหม เริ่มกัดอันนี้กระถางหกนิ้วนะครับต้นกระถางหกนิ้วแล้วก็อันนี้ห้าจุดห้า จริงๆไม้ฟอร์มไซส์เดียวกันมีแค่ต่างกระถางอ่ะตัวละสามร้อยจ้ะปีกหงปีกหง ชื่อว่าปีกหงกัดเดี๋ยวกัดแดงทั้งใบตอนโตสวยมากครับพี่ รับประกัน confirm จ้ะรับประกัน confirm เลย สวยมากแจ่มจริงปีกหงต้นละสามร้อยจ้า ด้านนี้ อ้าว บัวแก้วเกสรครับพี่โอ้ใบใหม่เปิดสวย ด่างขาวใบใหม่เปิดเหลืองและบัวแก้วเกสรกระถางห้านิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ นี่ต้นนี้ด่างสวยแจ่มๆสวยแจ่มๆเลยด่างเขาเรียกว่าด่างเสถียรนะพี่นะด่างเสถียร ไม่เยอะไปมากไปกำลังกำลังดีกำลังดีบางต้นด่างด่างมาเยอะหลุดไปด่างน้อย แล้วก็มาเผือกเงี้ยแต่อันเนี้ยด่างพอดีด่างเสถียรนะพี่สี่ร้อยห้าสิบบัวแก้วเกสรนะครับพี่บัวแก้วเกสรพญาดำรงราชานุภาพ อ่ากระถางห้านิ้วเห็นต้นอ่าเห็นใบล่างๆนี่คือไม่ใช่ใบเบี้ยนะพี่นอเขานะครับนอนอกระถางห้าจ้ะ พระยาดำรงนี่ไม้หน่อใบมันเงาวิ้งวิ้ง แดงสวยมากสองร้อยห้าสิบครับพี่อันนี้คือนี่เลยไปเลยพร้อมหน่อเลยครับพี่ยกกระถางเลยนี่สองร้อยห้าสิบ จริงๆแล้วนี่จริงๆให้พร้อมหน่อเลยจ้ะแล้วก็ต้นนี้ก็มี หน่อจ้ะนี่ ใบหน่อเขานะมีใบนี้เลยนะ นี่ สองร้อยห้าสิบจ้ะพระยาดำรงราชานุภาพเนาะกระถางห้านิ้ว ไม้หัว พร้อมหน่อไปเลยพร้อมหน่อไปเลยสวยๆครับพี่ นี่หลวงตาหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองครับพี่กระถางห้านี่ ใบนี้ฮาร์ปเคิงใบล่าสุดหลอดใหม่ ไม่ผิดหวังครับพี่เห็นไหมอันนี้คือก็ เห็นตั้งแต่หลังใบเหมือนกันเป็นไม้ที่เห็นว่าด่างแล้วตั้งแต่หลังใบนะพี่เห็นไหมตรงนี้ตรงโคนใบ เขียวแล้วก็มีออก ขาวขาวขาวๆนี่คือด่างแดงนี่แหละครับพี่เขาจะไม่กลางเนาะสามร้อยห้าสิบจ้ะ หลวงตาเมืองกระถางห้าล้นล้นฟอร์มด่างฮาร์ปครึ่งสวยๆหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง มาไม้กอกันหน่อยชื่อว่าเท้ากบินรพัฒน์ครับพี่เท้ากบินรพัฒน์ไม้ฟอร์มกอป้ายแดง เท้ากบินรพัฒน์อันนี้กระถางหกนิ้วพร้อมหน่อแน่นแน่น หน่อนี่คือรอบตัวแม่เลย เท้ากบิลพัฒน์นี่ พร้อมหน่อพร้อมหัวไม้ป้ายแดงนะครับพี่ไซส์ใหญ่มากห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยเท้ากบินรพัฒน์นะครับ นี่ไม้ป้ายแดงไม้ป้ายแดง ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นนิยามรักนิยามรักครับพี่ไม้ใหม่เช่นกัน เม็ดแดงป้ายชมพูจ้ะพื้นใบเขียว นิยามรักสี่ร้อยห้าสิบจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนิยามรักนะครับนี่กัดเม็ดแจ่มมาก แล้วก็ป้ายชมพูขอบใบนี่นะครับ นิยามรักสี่ร้อยห้าสิบจ้ะสี่ร้อยห้าสิบนิยามรัก ฟอร์มสวยๆกันเลยแล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งนะจ๊ะต้นที่สองนิยามรักต้นที่สองแล้วกัน นิยามรักต้นที่สองสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ฟอร์มสวยๆ แจ่มแจ่ม น้าเมืองโนนต้นใหญ่อันนี้เป็นน้าเมืองโนนหน้าแผงนะพี่ต้นนี้เนาะต้นนี้ต้นนี้ หน้าแผงหน้าแผงต้นใหญ่ยกให้ดูกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ล้นมาก ล้นมาก นี่หลอดใหม่หายห่วงครับพี่รับประกันความด่างถ้าไม่ด่างผมจะโอนเงินคืนตามกลับไปให้ฮันแน่เพราะว่ามันดูเขาดูได้ตั้งแต่หลังใบรู้ว่าด่างไงแบบนี้เห็นไหมไม้ไม้แบบต้นแบบนี้ดูได้ว่ารู้ว่าด่างนี่สามร้อยห้าสิบจ้ะหน้าเมืองนนท์ใหญ่มาก กระถางสิบได้สบายผมบอกเลยกระถางสิบได้สบายอันนี้กระถาง ห้าจุดห้า อย่างล้นเลยหน้าแผงนะครับพี่ หน้าแผงด่างสวยหน้าแผงด่างสวยหน้าเมืองนนท์ นี่ ฮับครึ่งฮับครึ่งใบถึงผมจับนี่ฮับครึ่งกันเลยทีเดียวเชียว ด้านนี้ปฐมนนท์ไม้ป้ายเหลือแค่นี้แล้วครับพี่พี่เป็นไม้ อ่าที่มีจำนวนน้อยมากไม่ค่อยมีใครทำออกมาปล่อยนะพี่ พี่พี่บางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเป็นพื้นพื้นใบเขาเป็นสีนี้นะพี่แล้วก็ป้ายชมพู ออกใบเข้ามาใบแข็งมากครับพี่ใบแข็งก้านแข็งไม่ได้ค้ำเลยฟอร์มพุ่มด้วยในตู้ได้นอกตู้ยิ่งดีชอบมากชอบแดดจัดมาเลยครับพี่ นี่สวยถึกทนต้องใช้เอามาคำนี้ปฐมนนท์ครับพี่แต่อันนี้คือไม่ป้ายก็มีนะแต่ผมคัดแบบไปป้ายมาแบ่งให้ครับพี่ สามร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วปฐมนนท์ ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นเลย นี่ฟอร์มใบพุ่มใบแข็งแล้วก็นี่ครับต้นที่สองจ้ะปฐมนนท์สามร้อยเช่นกันจ้าหน้า สวยๆเลยด้านนี้เก้าทับด่างแจ่มกระถางห้า ด่างสวยๆเก้าทับสามร้อยบาทจ้ะ เก้าทับสามร้อยนี่ ด่างสวยๆ อ่า ประมาณนี้นะพี่หนึ่งต้นสองต้นมีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีเนาะมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดจ้ะเดี๋ยวมีเตอร์สาวน้องก้อยรับสายเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่ไม่ซื้อไม่ว่าแค่แวะมาดูกันก็ยังดีจ้ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า